ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนกันมาตลอดเนาะนะคะรถสาธารณะจอดแช่นะคะทางสน.ปทุมวันค่ะเขาก็เลยเอาจริงนะคะจับไปแล้ว824 คันด้วยกันนะคะในเรื่องของการจัดระเบียบรถตุ๊กๆหรือว่ารถสามล้อเครื่องนี่แหละที่ทำผิดกฎหมายนะไปจอดแช่บริเวณหน้าห้างค่ะโดยเมื่อค่ำวานนี้นะคะ16
อืม อืม
กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางผู้กำกับการของสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันค่ะเขามีการสั่งการนะคะให้ทางฝ่ายสืบสวนนะแล้วก็ทางจราจรนะคะเน้นหนักไปที่ในเรื่องของการจราจรเลยทีเดียวค่ะบังคับใช้กฎหมายจราจรนะคะจัดระเบียบกวดขันรถสามล้อรับจ้างหรือว่ารถตุกๆนี่แหละนะคะที่ทำผิดกฎจราจรในพื้นที่ของกองบังคับการตำรวจนครบาล 6ค่ะนะคะเขาก็มีการประชุมด้วยกันอยู่แล้วนะก่อนที่จะลงพื้นที่ไปว่าตรงจุดเนี้ยนะคะมันต้องไปเข้มงวดกวดขันแล้วแหละนะคะบังคับใช้กฎหมายเนาะนะคะในเฉพาะของพื้นที่สน.ปทุมวันค่ะนะคะก็มีการไปกวดขันเหมือนกันนะคะก็คือถนนพญาไทนะคะพระรามที่1นะคะเน้นไปที่หน้าห้างนะหลายแห่งเลยทีเดียวเพราะว่าเส้นทางนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีห้างเยอะจริงๆนะก็จะมีรถสามล้อเครื่องหรือว่ารถตุ๊กๆเนี่ยแหละนะคะมาจอดแช่ปัจจุบันมีรถสามล้อเครื่องหรือว่ารถตุ๊กๆอยู่ประมาณ300กว่าคันคุณออนี่
ค่ะ ค่ะ
ที่มาให้บริการในพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่วันที่1ถึง15กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะสามารถจับกุมไปได้แล้วทั้งหมด824คันด้วยกันนะคะก็เลยประชาสัมพันธ์มานะคือหลังจากที่เขาจับไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีการแค่จับอย่างเดียวก็ประชาสัมพันธ์ว่าเอ้ยอย่ามาจอดกีดขวางหรือว่าจอดแช่นะเพราะว่ามันจะส่งผลทำให้ในเรื่องของการจราจรติดขัดด้วยนะคะซึ่งตรงจุดนี้นะก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ทางกลุ่มผู้ขับขี่รถสามล้อรับจ้างนะคะให้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายเนาะนะคะหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกเหนือจากในเรื่องของการห้ามจอดแช่แล้วต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะให้ถูกต้องนะคะห้ามหยุดรับส่งผู้โดยสารในจุดที่กำหนดไว้นะคะไม่กีดขวางการจราจรในช่องทางที่มีการรับส่งนะคะก็คือมันจริงๆมันจะมีป้ายอยู่แล้วเนาะว่าจุดนี้รับส่งได้นะคะจุดนี้ห้ามจอดอะไรแบบนี้เนาะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นหากไม่ปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังด้วยนะคะอันนี้ก็เพื่อทำให้ลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเนาะนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ นะ